ครับคุณผู้ชมครับเราวันนี้เรามาพบกับรายการมติชน Newsroom ในวันที่ สาม เมษายนนี้ เป็นรายการที่จะไปวิเคราะห์เจาะลึกประเด็นทางการเมือง และประเด็นอื่นในสังคมร้อนๆในวันนี้ครับ
ครับ
ครับวันนี้ทางการเมืองหลักๆ ในวันนี้นี่คุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขากปปสได้นำมวลชน เคลื่อนจากสวนลุมพินี ไปที่กระทรวงการต่างประเทศและก็แบงก์ชาติเป็นประจำของทุกวันของเขาที่จะไปกดดันข้าราชการให้มาร่วมต่อสู้
ครับ
แต่ว่าหลักใหญ่ใจความสำคัญของวันนี้เนี่ยคุณสุเทพเนี่ยย้ำมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ว่ามั่นอกมั่นใจว่าคุณยิ่งลักษณ์และรัฐบาลเนี่ยจะสิ้นสุด การเป็น
ครับ
รัฐบาลลงด้วยไม่คดีของปปช ก็ด้วยคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ
ก็คือไม่เสร็จด้วยคดีจำนำข้าวก็เสร็จด้วยคดีคุณถวิลเปลี่ยนสี
ครับผม
ครับ
ในขณะที่คุณยิ่งลักษณ์วันนี้เนี่ยเดินทางไปที่สุพรรณบุรี ดินแดนของคุณบรรหารไปบึงฉวากก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่ายอมรับเลยว่าหนักใจ
ครับ
ที่โดนตัดคดีตัดพยานในคดีจำนำข้าวจาก
ครับ
สิบเอ็ด ปากเหลือ สาม ปาก ก็หนักใจในเรื่องนี้ว่าอาจจะโดนปปชเนี่ยชี้มูลความผิดได้ ส่วนกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยก็ยัง เตรียมการชุมนุมใหญ่ในวันที่
ครับ
ห้าถึงเจ็ด เมษายนนี้ที่ถนนอักษะ โดยคุณณัฐวุฒิเนี่ยเขาก็เชื่อว่ามีการที่จะพยายามให้เกิดการรัฐประหาร
ครับ
ครับ เรื่องนี้คุณดิเรศว่าไงครับ
คือผมมองว่าทุกสถานการณ์เนี่ยดูเหมือนว่าทุกฝ่ายเองก็ดูเหมือนว่าเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยจะจบสิ้นภายในเดือนเมษาหลายคนพูดกันไปเลยว่านี่คืออวสานของคุณยิ่งลักษณ์จริงหรือเปล่าในช่วงของเมษายนแล้วก็ซุ้มเสียงในส่วนของเพื่อไทยเองซุ้มเสียงของนายกเองดูเหมือนว่าก็ดูเหมือนว่าทำใจยอมรับนะฮะเมื่อหน้าปกมติชนสุดสัปดาห์พรุ่งนี้บอกเลยนะฮะว่าเป็นภาพหน้าปกนายกนะฮะบอกว่ายิ้มสู้ทั้งที่รู้ว่าแพ้นะฮะแล้วก็ผมฟังซุ้มเสียงของคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิเนี่ยดูเหมือนว่าก็รู้ว่าสถานการณ์เนี่ยใกล้งวดเข้ามาทุกทีเป็นงั้นหรือเปล่าฮะ
ครับผม ผมดูอย่างที่คุณพลวุฒิเล่าให้ฟังว่าวันนี้
ครับ
คุณสุเทพดูเหมือนว่าจะไปทำกิจกรรมคล้ายๆเดิมที่ทำอยู่ทุกวันแต่วันนี้ดูท่าทีคึกคักเข้มแข็งแล้วก็ฮึกเหิมดูมีความหวังและค่อนข้างมั่นใจว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยกระบวนการ
ครับ อืม
เอ่อ เอาคุณยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่งรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยน่าจะใกล้เข้ามาแล้วมีความหวังแล้วก็สามารถเหมือนกับ
ครับ
คึกคักว่า จุดมุ่งหมายเข้ามาใกล้มากขึ้นทุกทีมากขึ้นทุกทีเพราะฉะนั้นก็พร้อมที่จะ
ครับ
อ่า เอ่อระดมคนเข้ามาเข้ามาแบบร่วมชุมนุมแล้วก็ดูมีความหวังมากขึ้นตรงกัน
ครับ
ครับ
ข้ามกับอีกฝั่งหนึ่ง
ครับแต่ผมดูอย่างนี้ฮะคือว่าตัวของจำนำข้าวเนี่ยผมคิดว่าแม้ว่าถ้าเกิดว่านายกผิดจริงเนี่ยนายกก็พ้นไปนะฮะแล้วก็ขณะที่รองนายกเบอร์หนึ่งคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลก็จะเข้ามาทำหน้าที่แทนฉะนั้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ยังอยู่ต่อไปได้แต่ผมคิดว่าคดีสำคัญคือคดีที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีคนเชื่อว่าจบในเมษายนนี้ได้แน่นอนมีคนเชื่อกันอย่างนั้นนะฮะคือว่าคดีนี้เนี่ยก็จะชี้ไปที่สถานะของคุณยิ่งลักษณ์เมื่อสถานะของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายเสียแล้วเนี่ยก็จะเมื่อหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยมีอันเป็นไปแล้วเนี่ยตัวครม.ทั้งหมดเนี่ยก็จะยกชุดไปเลยแล้วขณะที่คนบนเวทีของกปสเนี่ยก็เชื่อมากๆเลยว่านี่แหละคือประตูที่จะเปิดไปสู่ของการมีรัฐบาล
แต่สิ
ตามมาตราเจ็ดนายกคนกลางและตัวนี้เนี่ยรองประธานก็คือคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยเนี่ยก็สำรองไว้แล้วเตรียมไว้หมดแล้วทั้งตัวละครทั้งตัวชงต่างๆเนี่ยมือชงเนี่ยพร้อมไว้แล้วฉะนั้นสถานการณ์ต่างๆเนี่ยงวดเข้ามาทุกทีนี่คือความมั่นใจของคุณสุเทพหรือเปล่าฮะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอย่างกลุ่มนปชเนี่ยเขาก็มีท่าทีที่ชัดเจนว่าเขารู้ทัน
ครับ ครับ
แล้วก็เตรียมที่จะ ระดมมวลชนเพื่อบอกว่านี่เราก็มีมวลชนของเราที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยคอยปกป้องรัฐบาลอยู่ถ้าเหตุการณ์เนี่ยเป็นอย่างที่คุณธีรเดชว่าจริงเนี่ย
ครับ
กลุ่มนปชเขาก็ยืนยันว่าเขาจะนำมวลชนเนี่ยเข้ากรุงเทพ
ครับ
วันนั้นเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่มัน
อืม
รุนแรงหรือไม่แต่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย น่าจะเป็นแรงเสียดทานให้กลุ่มอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาเขาประเมินว่าการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลโดยวิธีการที่ไม่เป็นตามไปตามระบบประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องมีการทบทวนอะไรบางอย่างหรือเปล่า
สถานการณ์ที่ใกล้ๆเนี่ยหลายคนนึกถึงเหตุการณ์เมื่อปี สี่เก้าเนี่ยที่รัฐประหารนะฮะก็คือว่าตอนนั้นนะทุกคนเกรงว่าเสื้อสีแต่ละฝ่ายเนี่ยจะมาเผชิญหน้ากันและปะทะกันสถานทหารก็เลยตะบะแตกรัฐประหารซะเลยหลายคนคิดว่าสถานการณ์จะเหมือนปี สี่เก้า หรือเปล่าอันนั้นก็น่าคิดนะฮะแต่ผมคิดว่าลองตั้งคำถามดูนะฮะคุณประยุทธ์จันทร์โอชา กันยาตุลานี้กลับไปเลี้ยงหลานแล้วทำไมจะต้องมาเสี่ยงกับสถานการณ์ที่เรียกว่าอะไรนะซุ่มเสี่ยงคือบทเรียนของทหารเมื่อปี สี่เก้า เนี่ยผมคิดว่าทหารเขาก็ได้บทเรียนไม่ใช่น้อยนะฮะสู้ให้ทางการเมืองเนี่ยสู้กันไปแล้วก็สู้กันรัฐบาลจบลงด้วยกระบวนการในองค์กรอิสระเสร็จโดยกระบวนการในศาลยุติธรรมเสร็จในกระบวนการศาลรัฐธรรมนูญไม่ดีกว่าเลยฮะคือว่ามือก็ไม่เปื้อนเลือดแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับของในระดับนานาชาติได้มากกว่าการรัฐประหาร
ผมก็มองว่าน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ใช้กระบวนการตามกรอบรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม
ดำเนินการมากกว่า เพราะว่าถ้าดูจากท่าทีของ กลุ่มที่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสวคุณไพบูลย์นิติตะวันที่ยื่นเรื่องเข้าที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เห็นแนวทางว่าค่อนข้างมั่นใจว่ากระบวนการเนี้ยน่าจะนำไปสู่เป้าหมายในการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้แน่ๆนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าสังเกตดูท่าทีจากอีกฝั่งหนึ่งก็คือท่าทีของรัฐบาลเนี่ย คืออยู่ในสถานะที่ เหมือนกับจะพอรู้ทางอยู่แล้วเหมือนกันว่า
ครับ
ผลคำตัดสินไม่ว่าจะเป็นคดีจำนำข้าวก็ดีหรือว่ากรณีที่โยกย้ายคุณถวิลก็ดีเนี่ย ผลจะออกมาประมาณไหนเนี่ยก็
ครับ
พอจะเดาทางกันได้อยู่เพราะฉะนั้น
ครับ อืม
มันก็เลยเกิดสภาวะที่เหมือนกับว่าเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่ตลอด แล้วก็อะไรอ่ะ ถดถอยท้อถอย เป็นลำดับนะครับจนกระทั่งเนี่ยครับวันนี้ที่ไป
ครับ
งานที่สุพรรณบุรี
ชวาครับผม
ครับ
ก็เหมือนกับคนก็อ่านท่าทีดูเหมือนกันว่าเหมือนนายกยิ่งลักษณ์ก็ดูเหมือนจะทำใจหรือถอดใจเล็กๆอยู่แล้วเหมือนกัน
ครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปที่สุพรรณบุรีฮะหรือว่าจะมีตามกระแสข่าวลือที่ว่าจะเป็นการส่งไม้ผลัดให้กับคุณบรรหารแล้วก็เปลี่ยนมือไปสู่รัฐรัฐมนตรีหรือว่านายกคนใหม่คือคุณยุคลลิ้มแหลมทองหรือเปล่าฮะคือว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยเนี่ยซุ่มเสี่ยงเกินไปอยู่ในแถวหน้าของการสู้รบก็สลัดภาพให้พรรคชาติไทยเป็นงั้นหรือเปล่าแล้ววันนี้นายกตอบไหม
แผนครับผม นายกก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามในส่วนนี้ฮะว่าตกลงมีการผลัดไม้
ครับ อืม
ให้กับคุณบรรหารหรือว่าคุณยุคนตามที่มีกระแสข่าวหรือเปล่า
ครับ
ก็คงจะเป็นท่าทีในการที่จะ ต่อสู้ของรัฐบาลต่อไป
ครับแต่ผมดูสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยผมมองถ้าภาพเปรียบเทียบง่ายๆนะฮะเหมือนกับคู่มวยที่ชกกันมายกถึงยกสิบ สิบเอ็ดแล้วฮะคือทั้งสองฝ่ายทั้งคุณสุเทพแล้วก็ทั้งฝ่ายรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยก็อ่อนล้าถ้าเป็นมวยก็คือกอดกันไปกอดกันมาแต่ไม่มีหมัดน็อกแล้วฮะ
ครับ
รอกรรมการตัดสินอย่างเดียว
ครับผม
ครับ
ก็ต้อง
ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายถ้ากรรมการตัดสินขึ้นมาจริงแล้วเนี่ย
อืม
ต่อจากนั้นจะเกิดอะไร
ครับ
จะเกิดอะไรขึ้น
ขึ้นซึ่งก็ต้องคงติดตามดูกันต่อ
ครับ ก็คงจะต้องติดตามสถานการณ์ทางการเมืองอย่างนี้ต่อไป
ครับ
โดยเฉพาะเชื่อว่าหลังสงกรานต์ จะมีความคืบหน้าแล้วก็พอที่จะรู้ทิศรู้ทางว่าคำตอบจะเป็นอย่างไรครับ
ครับ
ครับพบกับ Newsroom ได้ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ